สวัสดีเพื่อนๆ ไปเก็บเห็ดไปเก็บเห็ด เมื่อกี้เพิ่งออกมาจากป่าเนี้ย ป่าข้างๆเนี่ย ค่อนข้างจะรก รอลุงมารับ มากับเพื่อนบ้าน แต่ว่า เขาเข้าป่าต่อ เขาเข้าป่าฝั่งนู้น ป้าไม่ไป เพราะอะไร เพราะป้าจะไปซื้อต้น เชอร์รี่เนาะ ภาษาบ้านเราเรียกว่าต้นเชอร์รี่เขาขายลดราคาอยู่อีกเมืองนึง ป้าจะไปปลูกบ้านพัก ลุงแกก็นั่งหาว่าตรงไหนเขาลดราคา ก็พอดีเจอว่าเดือบักเขาลดราคา เขาเปิดเที่ยงถึง5 โมงเย็น ร้อนมากเลยเพื่อนๆ <laughs> ร้อน ป้าก็เลยว่า โทรให้ลุงมารับ ไม่ไกลบ้านหรอก ขับรถไม่ถึง5 นาทีนู่นมาแล้ว เพิ่งถ่ายได้คลิปเดียวเองนะ เดี๋ยวหันให้ดูนะ เนี่ยเพิ่งถ่ายคลิปแรกนะ เนี่ย เดี๋ยวมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ถอยหลังรถตรงนั้นเนี่ย จริงๆแล้ว ตรงนี้ก็กลับรถได้นะเนี่ย อ่ะดูลุงจะทำไง <laughs> สุดยอดมนุษย์ จริงๆไปกลับรถข้างหน้าก็ได้ นู่นแกถอยหลังมา แกกลับรถหน้าไอ้ตรงนั้นน่ะ น่ะบ้านหลังสีแดงอ่ะ แล้วแกก็ถอยมาเนี่ยถอยมาถอยมา <laughs> แกทำขนมปังอยู่ด้วย แกบอกอีก50 นาทีป้าแล้วบอกว่า อุ้ยขับรถมาทับฉันนะ2 นาทีเอง ถ่ายคลิปเนี่ย1 นาทีกับ51 วินาทีเนี่ย มาถึงแล้วนะ โอเคนะ เดี๋ยวป้าต้องเดินไปหาแกก่อน